ทำไมคนรุ่นใหม่รีบเก็บเงินเพื่อวัยเกษียณ จากการสำรวจทักษะทางการเงินของคนไทยในปี สองพันยี่สิบ พบว่าคน Generation Z เริ่มคิดและวางแผนวัยเกษียณกันเยอะขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด แต่ถ้าถามว่าทำไมรีบกันขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เพราะสถานการณ์โควิด ที่บางคนเนี่ยเพิ่งเริ่มทำงานแล้วรู้สึกว่างานก็หายากอยู่แล้ว แถมยังมาเจอเงินเฟ้ออีก เลยคิดว่าในอนาคตเนี่ยเงินฉันจะพอใช้หรือเปล่า แล้วก็มีการสำรวจของ BlackRock นะคะที่พบว่าคน Gen Z เป็นกลุ่มที่กังวลเรื่องเงินเฟ้อมากที่สุดค่ะ แต่ถ้าจะเอาเงินไปฝากธนาคาร ดอกเบี้ยก็เพิ่มไม่ทันเงินเฟ้อ หลายคนเลยต้องศึกษาการเงินและการลงทุนด้านอื่นๆไว้ด้วย นอกจากนี้คนรุ่นใหม่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยากรับราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าทำงานองค์กรหนึ่งไปอีกหลายสิบปี ก็เลยไม่ได้หวังพึ่งองค์กรที่ตัวเองทำงานอยู่ แต่ถ้าจะพึ่งรัฐสวัสดิการก็ไม่ครอบคลุมอีก แล้วก็ไม่คาดหวังให้ลูกหลานเนี่ยมารับผิดชอบตอนแก่ คนรุ่นนี้เลยต้องพึ่งตัวเองไปเต็มๆค่ะถึงแม้จะคิดและวางแผนวัยเกษียณกันเยอะขึ้น แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำได้ตามเป้าหมาย ซึ่งการสำรวจในปี สองพันยี่สิบ พบว่ามีคน Gen Z ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถเก็บเงินได้ตามแผนที่วางเอาไว้ ส่วนหนึ่งก็เพราะคนยุคนี้อายุยืนขึ้น เราเลยต้องตั้งเป้าหมายระยะยาวแล้วก็เก็บเงินให้ได้เยอะขึ้น ขณะที่รายได้ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่พอค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแล้ว ฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเครียดกันไปนะคะ เพราะว่ายุคสมัยของเรายังพอมีข้อดีอยู่บ้างค่ะ ก็คือเราสามารถเข้าถึงข้อมูลการเงินการลงทุนได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีวิธีที่หลากหลาย ซึ่งไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีวิธีการใหม่ๆมาช่วยให้เรารับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้ตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ